วันนี้เราพาทุกท่านมาดูบิ๊กมาม่าหรือว่าแกรนมาดอนน่าเรือสองท้องจากอู่ต่อเรือประจวบคีรีขันธ์หลายๆท่านอาจจะไม่เคยออกทะเลไปกับเรือลำยิ่งใหญ่ขนาดนี้หุ่นมันจะเหมือนรถพ่วงอ่ะนึกภาพสิทุกเพื่อนทุกคนเจอทุกอุปสรรคเจอทุกคลื่นลำนี้ไปได้หมดแม่มาดอนน่าบิ๊กบึ้มของเราวิ่งฝ่าคลื่นสองเมตรสบายๆกับการบรรทุกเก้าสิบคนนะครับโดยที่ทุกคนนั้นอยู่ในเรือที่มีความกว้าง ห้าจุดห้า เมตรความยาว สิบเก้าจุดแปดห้า เมตรโอ้โห ดูในภาพก็คงจะรู้ว่าไม่สั่นไหวสั่นคลอนกับคลื่นทะเลเลย ด้วยเทคโนโลยีการต่อเรือที่ทันสมัยมากๆโดยการ infusion กับโฟมทั้งลำนะครับย้ำว่าทั้งลำเรือน้ำหนักโดยตัวเองยังไม่มีเครื่องยนต์ตอนนี้อยู่เก้าตันพอมีเครื่องยนต์สี่เครื่องแล้วว้ายสิบตันกับอีกห้าร้อยกิโลกับด้วยตัวแม่ใหญ่ขนาดนี้ยานแม่รำขนาดนี้น้ำหนัก สิบจุดห้าร้อย กิโลเนี่ยมันไม่หนักนะในวันที่ทดสอบนะครับมีน้ำมันอยู่เก้าสิบลิตรกับเครื่องสองร้อยห้าสิบสี่ตัวรอบ สี่พันห้าร้อย ได้ความเร็วสามสิบสองความเร็วสามสิบสองทุกคนไม่ได้โม้ แต่รอบสูงสุด ห้าพันห้าร้อย รอบได้ความเร็วสามสิบหกน็อตเด้อแต่เห็นว่าลูกค้าจะบรรทุกเก้าสิบคนโดยใส่สามร้อยห้าสิบสี่ตัวบินโดยไม่ต้องมีปีกได้เลยจ้าเจอกันนะจ๊ะซีมิรันกับแกลนมาดาน่าหกสิบห้าฟุตเด้อ